สวัสดีค่ะ ยาประพัชยาธนัทพรค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยห่างไกลโควิด ชีวิตรุ่งเรืองค่ะ
ค่ะ กุลปุณภานารานนทชัยนะคะ ขอให้สิ่งดีๆที่ทุกท่านจะได้พบเจอในปีนี้ เป็นสิ่งที่ดีกว่าปีที่ผ่านมาร้อยเท่าพันเท่านะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ในการเริ่มต้นปี 2564 นี้นะคะ ก็ได้มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นมามากมายเลยค่ะ ดังเช่นเราสองคนนะคะ วันนี้เราก็ได้ฤกษ์ดีที่จะเปิดบริษัทใหม่เนาะในนาม
ค่ะ
Perfect Property Agent ค่ะ ได้ดำเนินกิจการเกี่ยวกับการซื้อขายแลกเปลี่ยนอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทค่ะ
ค่ะ คุณลูกค้าบางท่านอาจจะเคยพบเห็นเราสองคนมาพูดคุยผ่านสื่อออนไลน์นะคะ ในนามบริษัท The Angel Asset และก็บริษัท Angel SC Asset ในเครือ Angel Group มาบ้างแล้วนะคะ แต่ด้วยเหตุผลหลายประการนะคะทำให้เราตัดสินใจปิดกิจการทั้งสองบริษัทลงนะคะ เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ และเราอยากจะแจ้งให้ผู้มีอุปการะคุณพร้อมด้วยคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้ทราบโดยทั่วถึงกัน ว่าถ้ามีบุคคลใดที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ บริษัท The Angel Asset และ Angel SC Asset นั้นไม่เป็นความจริงทุกประการนะคะ เพราะว่าบริษัทในเครือ Angel Group ของเราได้ปิดทำการลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอยากให้ทุกท่านทราบโดยทั่วถึงกันค่ะ
ในการนี้คุณยาและกุลพร้อมด้วยทีมงานคุณภาพผู้ที่มีประสบการณ์ด้านอสังหาริมทรัพย์โดยตรง คุณลูกค้าบางท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาทีมงานเราเป็นอย่างดีแล้วนะคะ ทีมงานเราทีมนี้ได้ร่วมงานกับเรามายาวนานมากกว่า 6 ปีแล้วค่ะ และทุกคนได้มาร่วมก่อตั้งบริษัทเป็น Perfect Property Agent เพื่อให้บริการและดูแลคุณลูกค้าอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ
สำหรับลูกค้าที่จะติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยกับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำหรือด้านการบริการหรือร่วมธุรกิจกับ Perfect Property นะคะ สามารถโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ กับ call center ได้เลยค่ะ
ค่ะเบอร์
เบอร์
02 334 0186 ค่ะ
เราได้มีการเตรียมความพร้อมไว้รองรับทุกท่านแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินเพื่อขอสินเชื่อต่างๆ เว็บไซต์ ทีมงานคุณภาพ แล้วสื่อโฆษณาต่างๆ รองรับคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังสโลแกนของบริษัทที่ได้เอ่ยไว้
Perfect Property Agent บริการครบเครื่องทุกเรื่องอสังหา
สำหรับผู้ที่ติดตามเราสองคนนะคะ แล้วอยากจะเข้ามาร่วมงานกับ Perfect Property Agent ค่ะ
เรายินดีรับทุกท่านเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Perfect Property Agent ค่ะ
ค่ะ โทรหาเราสิคะ